ทาง Facebook ของ Thamturakit ด้วยนะคะติดตามไลฟ์นี้ได้นะคะตอนนี้เราเริ่มถ่ายทอดแล้วนะคะ เพจ Thamturakit ค่ะ มายืนด้วย
อืม
<laughs> ก็สวัสดีคนที่นี่นะคะทุกท่านที่ติดตามกันนะคะแล้วก็สวัสดีคนทางบ้านด้วยนะคะที่กล้องนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีค่ะ ค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะสวัสดีคุณหมอติ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีมากได้พบกันอีกแล้วนะคะก็รู้เลยถ้าเจอหมอติ่งเนี่ยรับรองว่า
ค่ะ
มีเรื่องดีๆข้อมูลดีๆสาระดีๆเพื่อสุขภาพ
ค่ะ
ซึ่งก็คือทั้งกายแล้วก็ทั้งใจด้วย
แน่นอน
แน่นอน <laughs> โหเสียงชัดเจนมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะได้พบทั้งโอ้ยวันนี้โชคดีมากด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมอติ่งนะคะแล้วก็หมอวิจิตรด้วยวันนี้โอ้โห
ค่ะ
จับมือกันมาให้ความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตั้งใจให้ดีนะคนทางบ้านใครที่ยังไม่เข้ามารีบนะรีบเข้ามาส่วนคนที่นี่ก็ใครอยู่ที่นี่ก็เข้ามาฟังได้เลยนะทั้งสองท่านนี่ก็โอ้โหจับมือกันมาให้ความรู้เป็นประโยชน์กับเราแน่นอนนะคะค่ะแล้วก็
ค่ะค่ะ ยินดีจัดเต็ม
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราเกริ่นกันนิดนึงนะข้างๆเหมียวนี่คือเผื่อใครไม่รู้จักแต่ถ้าใครรู้จักแล้วนี่รับรองว่าแบบโหเนี่ย อยากอยากฟังมากนะแต่ว่าเผื่อใครไม่รู้จักแนะนำสักนิดนี่นะก็หมอติ่งที่อยู่ข้างๆเหมียวนี่ก็อย่างที่บอกนะที่เราได้เกริ่นกันบ้างจากจากคนไข้คนป่วยป่วยหนักด้วย
จากคนไข้ใกล้ตาย
อย่างนั้นเลย
ใกล้ตายค่ะ
ป่วยหนักใกล้ตายมะเร็งขั้นสุดท้ายว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ ชีวิตพลิกผันก็สามารถหายจนได้
ค่ะ ค่ะ
ด้วยอะไรเดี๋ยวก็มีมาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็จะมีวิธีการดูแลรักษาตัวการป้องกันตัวอย่างไรเพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องเจอเจอกับโรคร้ายนั้นหรือถ้าเจอจริงๆเราจะอยู่กับมันรับมือกับมันอย่างไร
ค่ะค่ะ แน่นอน อืม แน่นอน
แล้วก็จริงๆก็หายป่วยอย่างคุณหมอได้ด้วย
ได้เลยค่ะ
ด้วยแพทย์แผนไทยด้วยสมุนไพรไทยของดีของไทยๆ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหแบบขนลุกอยากฟังแล้วมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเชิญคุณหมอเลยดีกว่านะคะขอเสียงปรบมือสักนิดละกันนะ
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณหมอเลยขอบคุณค่ะ
คนเราเนาะเกิดมาทุกคนไม่อยากแก่มันแก่ ไม่อยากตายมันก็ตายนะคะมันต้องมันต้องเจอแน่ๆเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยค่ะแต่ของหมอเนี่ย วิบากกรรมทำไว้เยอะหนักเป็น มันไม่เจ็บมันตัวแสบมะเร็งเต้านมซ้ายใกล้หัวใจแล้วลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองเพราะมันไม่บอกเรามาว่าเจ็บเราก็ไม่รู้มารู้อีกทีหนึ่งที่ไหนได้ขั้นสุดท้ายแล้วก็ เอาไงดีล่ะคะก็รักษาแผนปัจจุบัน เออคุณหมอจะรักษาดิฉันยังไงล่ะคะ คีโมหกคอร์ส ผ่าตัดวางยาสลบทีแหวะมันสองแผลเลยนะคะแล้วตามด้วยฉายรังสีอีกสามสิบครั้ง โอ้โห อย่าได้บอกใคร ทุกขนาดหนักนะคะแพ้มากแล้วก็ ทานอะไรไม่ได้เลยดื่มน้ำยังไม่ได้น้ำตามันไหลปากมันแตกเป็นขุมๆเลย ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ดูประวัติแล้วแพ้ยาเยอะ เขาบอกว่าอย่าว่าจะยาฉีดเลยยากินผมก็ไม่เสี่ยงให้คุณ กลับไปถึงบ้านร้องไห้ เชิญไปเสวยทุกขเวทนาต่อก็เลยโอ้โหเรานี่หนักนะก็เลยหาหนทางที่จะช่วยชีวิตตัวเองเอ๊ะหรือพึ่งสมุนไพรไทยดีถ้าสมุนไพรไทยไม่ดีทำไมฝรั่งต่างชาติถึงมาเอาของเราไปเยอะนะคะธรรมชาติสร้างต้นไม้ให้มนุษย์เนี่ย รากต้นใบดอกผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์เป็นยาทั้งสิ้น อาจารย์ปู่ ชีวกะโกมารพัฒน์แพทย์ท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ของพวกเราแพทย์แผนไทยที่หมอต้องไปเรียนแพทย์แผนไทยเพราะว่า หมดแล้วเขาทิ้งแล้วเขากลัวเขากลัวช็อกตายก็เลยพยุงร่างไปเรียนแพทย์แผนไทยเพราะการเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเราต้องเป็นเภสัชกรในคนเดียวกันเป็นหมอนวดด้วยนะคะปีแรกเนี่ยต้องเรียนเภสัชกรรมไทยก่อนความตายอยู่เบื้องหน้ารอไม่ได้คุณหมอเขาเป็นมะเร็งค่ะขั้นสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอพอมียาดีอาจารย์พอมียาดีอะไรช่วยหน่อยไหมคะอาจารย์มองหน้าอาจารย์บอกเลือดน้ำเหลืองสำคัญที่สุด อาจารย์ก็เลยให้พิกัดยามาทำกินตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้รอดตายมายี่สิบปีทีนี้ไม่ใช่ยาดีอย่างเดียวนะคะ สรุปโดยทฤษฎีแพทย์แผนไทยท่านกล่าวไว้ว่าหลีกเลี่ยงพฤติกรรมก่อโรคทั้งแปดประการอาหารอากาศอารมณ์อิริยาบถอด ข้าวอดน้ำอดนอนกั้นปัสสาวะกั้นอุจจาระอะไรทั้งหลายต้องหลีกเลี่ยงใช้เขาเยอะอย่าไปลงโทษเขามากนะคะสรุปไว้ว่าเราต้องสร้างความดี ช่วยชีวิตตัวเราด้วยหกดีนะคะที่หมอน้อมนำมาปฏิบัติแล้วหมอได้ดีช่วยให้หมอรอดตายมายี่สิบปีหนึ่งอาหารต้องดี ถูกต้องกับธาตุเราด้วยวิชาเดียวในโลกที่วิเคราะห์เจาะลึกถึงมหาภูตรูปของเราจะคือการตรวจวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนจะโยงเข้าไปสู่เรื่องการกินอาหารเป็นยาเพื่อป้องกันโรคทานให้ถูกกับธาตุตัวเองอย่าไปทานสเปะสปะมั่วหมดไม่ได้มันจะก่อให้เกิดโรคนะคะอาหารดี เดี๋ยววันนี้จะลงรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับอาหารดีให้ทุกคนฟัง คือการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันน่ะ ประหยัดที่สุดสำคัญที่สุดจะช่วยให้เราแก่อย่างสง่าตายอย่างสงบไม่เป็นภาระใครนอกจากอาหารดีแล้ว ยาสมุนไพรดีเพราะเรายังมีกายหยาบอยู่นอกจากอาหารดีเราถ้าเทิดเรากำเริบหย่อนพิการยังไงเอารากต้นใบดอกผลของต้นไม้มาปรับดูแลธาตุเราให้ปกติพอปกติปุ๊บโรคร้ายหายกระเด็นหมดนะคะธาตุนี่สำคัญมากอาหารนี่สำคัญมาก ยาเราเพียงพล้ำเมื่อไหร่เราก็ต้องเอายาเปรียบเสมือนกองกำลังทหารคอยดูแลรักษากายนครเราให้เป็นปกติไว้ทุกเมื่อนะคะ แล้วสามอารมณ์ต้องดี ให้สารสุขหลั่งบ่อยๆอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปเครียดนะคะเขี่ยกระเด็นทิ้งหมดเลยรักษาใจ ให้มีความสุขวันละสองเวลาหายใจเข้ากับหายใจออกนะไอคนที่ทุกวันนี้ที่เครียดเครียดมากเนี่ยอดีตผ่านมาแล้วยังชอบล้วงขึ้นมาเขาเคลียร์อนาคตยังมาไม่ถึงชอบไปเอื้อมมากอดคึงคิดไปต่างๆมโนนึกไปต่างๆไม่อยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นงานของเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเมื่อปัจจุบันดีแล้วก็จะได้รับผลดีในอนาคตรักษาอารมณ์ให้ดีที่หมอได้ดีมาเนี่ยเพราะหมอ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งโดยเฉพาะพระสงฆ์เนี่ยโอ้โห หลวงปู่จาม เมตตามากให้กำลังใจให้คติธรรมคำสอน ทุกรายการแต่เราต้องอึดอดทนแล้วก็ปฏิบัติรักษากายและจิตของเรานั่นคืองานหลักของเรานะ ดูแลกายและจิตถ้าจิตดีอารมณ์ดีทุกอย่างดีหมดเพราะฉะนั้นประคองรักษาจิตเราไว้ให้ดีนะคะ ไม่ต้องไปเค้าคึงมัน ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายเราต้องคิดดีมองบวกเสมอนะคะถ้าคิดลบเมื่อไหร่ขาดทุนตั้งแต่คิดเรื่องอะไรจะยอมขาดทุนไม่เอาไม่เอาคิดบวกบวกดีๆบวกบวกไว้ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายคืออาจารย์ ส่งโจทย์มาฝึกเราให้เราไม่เสียชาติเกิดในชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์แสนจะยากเกิดมาเพื่ออะไรเล่าเกิดมาเพื่อฝึกหัดพัฒนาตัวเรา ให้เก่งขึ้นแกร่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไม่เสียชาติเกิดแล้วมีความสุขจะตายเวลามันเมืองมนุษย์แวบเดียวเดี๋ยวก็ตายเปลี่ยนภพแล้วจะไปนู่นนี่นั่นเอ้ยทำไม มีความสุขวันละสองเวลาหายใจเข้าและหายใจออกจิตของเรานี่แหละ นะคะฝึกจิตฝึกพลิกจิตเราให้ดีนะคะอารมณ์ดีออกกำลังกายดีถ้าจะให้จิตมีพลังต้องฝึกให้นิ่งที่สุดแต่ถ้าจะให้ร่างกายแข็งแรงต้องเคลื่อนไหวให้มาก หมอก็เคลื่อนไหวเท่าที่หมอไหวนะคะแล้วก็ออกกำลังกายดีแล้วไม่พออุจจาระต้องดีด้วยกินได้ทุกวันต้องเทขยะทิ้งทุกวันไม่งั้นโอ้ย เชื้อโรคทั้งหลายมันก็หมักหมมอัดอยู่ในไส้เราอาจารย์สอนรักษาไข้อย่าเสียดายขี้เอาขี้ออกเสียได้จะหายเร็วทุกโรคและถึงแม้จะขี้ได้ทุกวันก็อย่านึกว่าออกหมดมันไม่มีทางออกหมดมันจะมีประเมหะแปลว่าคาบตะการเมือกมันเปลวไตเกาะอยู่ทั่วมหารูคือเส้นเอ็นทั้งหลายในร่างกาย สองพันเจ็ดร้อย เส้นยาไทยสุดยอดมีครบหมดเลยนะคะ ยาเม็ดหมอบอกนี่คือทหารบกยาน้ำคือทหารเรือคอยคุ้มครองรักษากายนครเราให้เป็นปกติไว้อุจจาระดีแล้วก็อันนี้ก็สำคัญหลับดี คำว่าหลับดีคือ